แต่เรื่องการสร้างรั้วอย่างที่บอกว่าเราจะนำร่องแค่บางจุดในเบื้องต้นก่อนนะฮะแต่ว่าล่าสุดหันไปดูทางฝั่งไทยมาเลเซียเนี่ยก็มีเรื่องของการเตรียมสร้างรั้วเหมือนกันนะฮะไทยมาเลเซียเนี่ยล่าสุดมาเลเซียเขาไฟเขียวอนุมัติเงินกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทสร้างกำแพงกั้นชายแดนไทยมาเลเซียอันนี้ก็อีกหนึ่งด้านนะฮะด้านใต้เนี่ยก็เพื่อยกระดับด้านความมั่นคงป้องกันอาชญากรรมข้ามพรมแดนเช่นเดียวกันครับอันนี้ไปดูทางฝั่งใต้ของไทยบ้างนะครับสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานว่า รัฐบาลมาเลเซียนะครับได้อนุมัติงบประมาณจำนวน หนึ่งจุดห้า พันล้านริงกิตหรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทสำหรับโครงการก่อสร้างกำแพงฮะเพื่อรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียโดยจะอยู่ที่รัฐกาลันตันนั่นเองนะครับโดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับความมั่นคงและป้องกันอาชญากรรมข้ามพรมแดน ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจรัฐกาลันตันนะครับดาโตโมยูซอฟมามัดนะครับบอกว่าโครงการนี้ได้รับอนุมัติจากสภาความมั่นคงแห่งชาติและก็อยู่ระหว่างกระบวนการเสนอราคาจัดทำสัญญาโดยบอกว่ากำแพงเนี่ยจะเริ่มสร้างนะครับตั้งแต่เขตตุมปัดไปจนถึงตันเมาะรอนะครับโดยหัวหน้าเลขาธิการรัฐบาลพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากกรมชลประทานและการระบายน้ำก็ได้ลงพื้นที่สำรวจบริเวณชายแดนดังกล่าวแล้ว ขณะนี้โครงการอยู่ในขั้นตอนการเสนอราคาประกวดราคานะครับโดยบอกว่ากำแพงนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยยับยั้งการลักลอบขนของสินค้าผิดกฎหมายหรือว่าอาชญากรรมข้ามพรมแดนแต่ยังสามารถทำหน้าที่เป็นแนวป้องกันน้ำท่วมในฤดูมรสุมได้ด้วยโดยทั้งนี้โครงการนี้ก็นับเป็นหนึ่งในแผนเสริมความมั่นคงชายแดนที่ใหญ่ที่สุดของมาเลเซียในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหลังจากที่ผ่านมาก็มักจะเกิดปัญหานะครับบริเวณชายแดนจะมีการลักลอบค้าของเถื่อนขนของเถื่อนยาเสพติดแรงงานผิดกฎหมายลักลอบเข้ามาระหว่างพรมแดนไทยมาเลเซียอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็จะมาช่วยตรงนี้นั่นเองนะ
คือถ้าขยายความให้เห็นภาพฮะก็คืออย่างแรงงานผิดกฎหมายเนี่ยบ้านเราเนี่ยไปทำงานมาเลเซียเยอะ
อืม อ่าใช่
ส่วนยาเนี่ยก็ต้องยอมรับก็จากบ้านเราก็ไปบ้านเขา
อืม
นะแต่ว่ามันก็จะมีเครื่องของเถื่อนฮะ พวกบุหรี่เถื่อนแต้มนอกอ่ะที่บอกแต้มนอกแต้มนอกเนี่ยก็มาจากมาเลเซียเยอะนะครับบางทีแอบลักลอบขนเข้ามา
อืม อ่า
หนีภาษีนะครับ
อ่า
แต่อันเนี้ยจริงๆมันมีประโยชน์สำหรับไทยด้วยนะอีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องความมั่นคงสามจังหวัดชายแดนใต้ บางทีมันมีผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยมาก่อเหตุอยู่ที่สามจังหวัดเนี่ยแล้วก็แอบหนีข้ามไปยังมาเลเซีย
อืม
พอเรื่องเงียบก็หนีกลับมาก็เชื่อว่าการมีรั้วมีกำแพงลักษณะแบบนี้บริเวณชายแดนไทยมาเลเซียก็อาจจะทำให้
อืม
ความไม่สงบเนี่ยอาจจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นบ้าง
อ่าแล้วมันก็ทำได้ง่ายเลยเพราะไม่มีเรื่องปัญหาเขตแดนเหมือนฝั่งกัมพูชา
ครับ ครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้เนี่ยอย่าอย่าไปมองว่าเอ๊ะเขาตั้งกำแพงใส่เราไม่ใช่จริงๆเราก็ได้ประโยชน์
อืม ครับ
กับเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ